นี่จ้า นาข้าวเด้อจ้า น้ำกำลังสิขึ้นมาท่วม นาข้าวสวยๆ น้ำกำลังจะท่วมแล้วค่ะ ข้าวสวยมาก น้ำกำลังสิขึ้นมาฮอดถนนลาดยาง โอ้ น้ำท่วมไกลๆ พุ้นจ้าพี่น้อง เห็นบ่พุ้นน่ะ ข้าวก็กำลังงาม น้ำก็กำลังมา ข้างล่างเป็นนาข้าวเด้อค่ะ ข้างบนเป็นสวนยาง นาข้าวสวยมาก ถ่ายคนสวย
เอาช้อนมาฉันจอยกับป้าละเอียด
พ่อกับไปซื้อข้าวมาอีกแล้ว โอ้ย มันลึกเด้อ พี่ออยา มันลึก โอ้ย มันเอาบ่ได้ดอก หมักลึกเลย
ไม่เห็นตอนรถลง
นี่แต่เด็กน้อย คุณแม่ยังน้อยมาอีกเด้อล่ะ
เอา
เฮ้ย เอาบ้าง
เยี่ยม
อย่าโยนนะ ตีมาตีมา เตมาเตมาโอโต้ นี่ ช่วยช่วย